VetZ Petz Antinol และ DKSH ประเทศไทยจำกัด
ต้อนรับสมาชิกสัตวแพทย์ทุกท่านที่รับฟังผ่านระบบออนไลน์ค่ะ ดิฉันในนามของ VetPetz Antinol และ DKSH ประเทศไทยจำกัดดำเนินงาน The Antinol Contest Final Round and Update on the Management of Chronic Problems in Dogs and Cats ค่ะ ซึ่งเราจัดขึ้นทุกๆ ปีนะคะ เพื่ออัปเดตความรู้ด้านคลินิกสัตว์เลี้ยงให้กับสัตวแพทย์ทั้งประเทศค่ะ นอกเหนือจากการสัมมนาทางวิชาการแล้วแน่นอนว่าเรามีการประกวด case study นะคะ ซึ่งแต่ละปีเนี่ยสัตวแพทย์ได้ส่งเข้ามาประกวดมากมายเลยทีเดียว ในเรื่องของสุขภาพสัตว์เลี้ยงที่ช่วยเยียวยาผู้ที่เลี้ยงให้ตรงกับสโลแกนของ Antinol เรานะคะ Good Day Start with Antinol นั่นเองค่ะ เมื่อสัตว์เลี้ยงมีความสุขคนเลี้ยงก็มีความสุขไปด้วยนะคะ ต้องขออนุญาตแนะนำนะคะ คณะกรรมการที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิให้เกียรติมาเป็น commentator ในวันนี้ด้วยนะคะ
วันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับผลของการใช้ PCSO 524 นะครับในการรักษาเกี่ยวกับโรคฝ่าเท้าอักเสบนะครับจากภาวะที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดแบบเรื้อรังในไก่ชน
สำหรับเคสที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะก็คือเรื่องของ PCSO 524 ร่วมกับการทำกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูการเคลื่อนไหวของสุนัข ภายหลังการศัลยกรรมผ่าตัดหัวกระดูก หรือว่า femoral head and neck excision ค่ะ
Case report ในวันนี้นะคะก็เราก็จะพูดถึงโรคนะคะ Cranial Cruciate Ligament Rupture หรือที่เราเรียกว่าเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดนะคะ กับสุนัขที่มีภาวะสะบ้าเคลื่อนนะคะ หรือว่า medial patellar luxation นะคะ
ภาวะ IMPA ค่ะ ปัจจุบันนี้เราพบได้บ่อยนะคะ ทั้งในสุนัขและแมว โดยไม่จำกัดเพศอายุหรือสายพันธุ์นะคะ อาการที่เรามักพบบ่อยๆ ก็คือ จะมีอาการเรื่องไม่อยากเดินนะคะกะเผลกบวมข้อบวมน้ำนะคะ อาจจะมีการเจ็บข้อหรือว่ามีไข้เป็นๆหายๆนะคะ
การใช้ PCSO 524 ในสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะครับที่มีภาวะ degenerative mitral valve disease และพบ cardiac tumor บริเวณ left atrium นะครับ
กรณีของสุนัขป่วยที่มีการใช้ PCSO 524 ในการรักษาภาวะ protein losing nephropathy
นำเสนอเคสกรณีศึกษาในหัวข้อเรื่อง Effect of PCSO 524 on a case of feline dermatophytic pseudomycetoma in one year treatment ค่ะ
เป็นคน present คนสุดท้ายนี่ลดความตื่นเต้นลงไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วค่ะ รอจนหายตื่นเต้น
รอจนหายตื่นเต้น
คือเป็นการรักษาภาวะขาอ่อนแรงนะคะ แล้วก็ปวดคอ เนื่องจากกระดูกสันหลังคอข้อที่ 1 และ 2 เคลื่อนจากความไม่มั่นคง หรือว่า Atlantoaxial Instability and Subluxation เดี๋ยวต่อไปจะขอเรียกสั้นๆว่า AAI นะคะ
เวลาในการ observe หรือ monitor ช่วงที่ หยุดไปนี่คาดว่าเพียงพอไหมคะ หรือว่าคิดว่ามีแผนต่อจากนี้ถึงจะเห็นผลชัดเจนกว่านี้
ก็ยัง well control ใช่ไหมยังไม่มีอาการกลับมาด้วยลำพัง
ใช่
PCSO ตัวเดียว
กินตัวเดียวค่ะ
แล้วเรามี rationale ยังไงในการเลือกใช้ยาปฏิชีวนะ เนื่องจากไม่ว่าจะเป็นผลทาง cytology ก็ดี หรือว่าจะเป็นผล culture ก็ดี เราไม่เจอเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
เห็นด้วยอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากของอาจารย์ศิรามนะครับที่มีคำถามเดียวกันเลยว่า ในเมื่อผล cytology ของเราบอกว่าไม่เจอแบคทีเรีย เจอแต่ heterophil เนาะกับ monocyte
ใช่ครับ
แล้ว rationale ของการได้antibiotics มาตลอด 4 สัปดาห์ คืออะไร
เนี่ยปัญหาคือหลังทำศัลยกรรมเสร็จแล้ว คุณหมอคิดว่าอะไรที่เรียกว่าปกติ ใช่ไหมครับคือตัดหัวกระดูกไปแล้วเนี่ยยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
Omega 3 supplement หรือ PCSO 524 ตรงนี้มีโอกาสจะทำให้ สุนัขยิ่งอ้วนขึ้นหรือเปล่า จะมีผลกับเรื่องของ weight gain หรือไม่ นี่คือคำถามที่เราได้ยินเยอะมากครับ
พูดอย่างเงี้ยว่าให้เจ้าของตัดสินใจเนี่ยเจ้าของก็จะถามคำถามเด็ด แล้วถ้าเป็นหมาของคุณหมอล่ะ คุณหมอจะทำยังไงก็จะโดนอย่างเงี้ยตลอดเวลาพอถึงจุดที่ว่าจะ non surgical หรือ surgical เนี่ยถ้าโดนคำถามอย่างเงี้ยจะตอบว่ายังไงคะ
ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการ present ทั้ง 8 เคสของโรงพยาบาลสัตว์ของมหาวิทยาลัย แล้วก็โรงพยาบาลสัตว์เอกชนนะคะ เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่ยิ่งหย่อนไปแพ้กัน แต่อย่างที่บอกว่าเกณฑ์การตัดสินที่เรามีให้หลายข้อนั้น จะดูว่าใครเข้าเป้าบ้าง
พี่เมจิครับตอนนี้
เรากำลังเข้า webinar ของ speaker คนแรกนะ อาจารย์จากมหิดลละ นี่ก็จะเป็นข้อมูลที่นักเรียนเป็น new study ใหม่ของปีนี้เลย
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Antinol Webinar ก็คือการสัมมนาเชิงวิชาการนะคะ ผ่านระบบออนไลน์ค่ะ มีวิทยากร 2 ท่านค่ะ ได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์รุ่งโรจน์โอสถานนท์กับหัวข้อ How to Delay Progression of CKD in Dogs and Cats นะคะ และช่วงที่ 2 จะเป็นช่วงของผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง ดรมนชนกวิจารณ์สอน ในหัวข้อ Canine and Feline Osteoarthritis นะคะ
Outline คร่าวๆในวันนี้นะฮะ อันแรกเลยจะเริ่มจากตัวของ staging ก่อนนะฮะของตัว Irish staging ก็จะมาดูเรื่องของ prognosis นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโรคไตตายไวจริงไหม นะหรือว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะสามารถอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆ เป้าหมายในการรักษาของเราคืออะไร รักษาให้หายได้ไหม หรือรักษาเพื่อบรรเทาอาการนะหรือรักษาเพื่อ slow progression ของโรคนะฮะเรื่องของ factor ที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของ treatment target ซึ่งตรงนี้ผมจะลงในส่วนของ physiology นิดนึง คือถ้าเรารู้หลักการในของ basic science เนี่ยเราจะสามารถต่อยอดงานวิจัย หรือต่อยอดแผนในการรักษาได้ดีมากขึ้นนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นการสรุปรวบยอดว่าเอ๊ะถ้าเจอแต่ละแบบแต่ละชนิดเนี่ยจะมีกระบวนการในการรักษาอย่างไรให้เหมาะสมนะฮะ ทำไมถึงเป็น คำตอบคือไม่รู้ มีหลายปัจจัยเกี่ยวข้องมาก รักษาได้ไหม ได้ไหมฮะ รักษาได้แต่ ไม่หายเนาะแพงไหม อยู่ได้นานเท่าไหร่ อันนี้เจอถามบ่อยมาก เป้าหมายของการรักษามีอยู่ 2 อย่างหลัก อันแรกเลยคือรักษา consequence ที่เกิดขึ้นจากโรคไต แก้ปัญหา uremia นะครับ แก้ปัญหา electrolyte imbalance นะครับ รักษาภาวะ dehydration นะฮะ แก้ภาวะ anemia นะเป็นต้น slow progressive loss of kidney function คือทำยังไงก็ได้ให้ไตมันพังช้าลง ซึ่งเราจะมียาหรือเทคนิคในตอนหลังอีกทีนึงว่าทำยังไงได้บ้าง
ค่ะสวัสดีทุกคนในห้องส่งนะคะ แล้วก็สวัสดี พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทางบ้านนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากที่ทุกคนมานั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เพื่อมาเรียนในเย็นวันศุกร์มันเป็นอะไรที่แบบมันนะมันเป็น phenomenal มาก หัวข้อที่เลือกมาในวันนี้เป็นโจทย์ที่ challenge เลือกมาเพราะว่ามันมีความสำคัญกับ clinician พวกเราซึ่งทำงานรักษาสัตว์อยู่ในคลินิก ถ้าเราจะทำงานกับกลุ่มสัตว์ป่วยที่เป็นโรคข้อเสื่อม เราจะต้องวินิจฉัยมันได้ แล้วบ่อยครั้งเมื่อเราออกจากมหาวิทยาลัยไป เราก็มักจะคิดว่า เราจะเริ่มจำไม่ได้แล้วอะอะไรที่เป็น key point ที่สำคัญ ดังนั้นวันนี้จะมาทบทวน key point เหล่านี้ให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องพูดว่า osteoarthritis คืออะไร osteoarthritis เป็นโรคที่เกิดกับทุกคนเลยทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์เลี้ยงด้วย แม้กระทั่งไดโนเสาร์ ใครไปสถาบันสมิธโซเนียนไปดูไดโนเสาร์นะ คุณจะเจอกระดูกงอกซึ่งเป็นอาการของโรคข้อเสื่อมที่ไดโนเสาร์เช่นกัน ก็มีอยู่ 2 อย่าง แค่ภาพนี้บอกเลย ถ้าเกิดโรคนี้ขึ้นมี 2 ทาง เบรกการทำลาย หยุด degradation หรือ เพิ่ม synthesis ให้ได้ ในประชากรสุนัขและแมว อาจจะมีสาเหตุโน้มนำ secondary ทั้ง 2 อัน คือ developmental โรคทางพัฒนาการ และ acquired condition เช่นการบาดเจ็บ เป็นสิ่งที่สัตวแพทย์จะต้องตระหนักอย่างยิ่ง และให้การวินิจฉัยและการรักษาอย่างถูกต้องตั้งแต่ต้นมือ เพราะเรามีโอกาสที่จะช่วยเหลือสัตว์ป่วยเหล่านี้ ไม่ให้เขาดำเนินไปสู่ภาวะของข้อเสื่อมอย่างถาวรได้
ต่อไปนะคะ ในเคสที่มีภาวะ delay proprioception และมี OA ที่ hip และมี hip joint pain ร่วมด้วย เราจะมีวิธีการตรวจใดที่ทำให้แยกได้ชัดเจนไหมคะว่าภาวะ delay proprio เนี่ยค่ะที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาจาก neuro หรือว่า joint pain จาก OA กันแน่ ต่อไปค่ะ indoxyl sulfate เกิดจากการเสียสมดุลของจุลชีพในลำไส้ ถ้าเราเสริมโปรไบโอติกได้ไหมคะ
คือตอนนี้มันเป็นเรื่องใหม่มาก เรื่อง gut microbiome ครับ
Osteoarthritis นะคะถือเป็นภาวะปกติของสัตว์ที่มีอายุมาก การใช้ Antinol สามารถยืดระยะเวลาการเกิดได้ใช่หรือไม่ เอาละค่ะ ด้วยนามของ VetPetz Antinol นะคะ แล้วก็ DKSH ประเทศไทยจำกัดเนี่ยขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่าน สัตวแพทย์ที่ฟังอยู่ในกลุ่มนะคะ แล้วก็นักเรียนในห้องส่ง แล้วก็ทีมงานด้วยค่ะ ตบมือให้ทีมงานหน่อยค่ะวันนี้ มีโอกาสพบกันได้ใหม่กับงานดีๆ แบบนี้กับ Antinol นะคะ Good Days Start with Antinol นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ลาไปก่อนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีมงานดีเคขอบใจมากเลยทีมงานเบื้องหลัง ชื่นชมวันนี้งานสนุกมาก โอ้สุดยอดจริงๆอ่ะโอเค โอเคอ่ะ เยี่ยมมากค่ะ work hard กันเยี่ยมมากเลย ทุกคน did กัน good job.